บางครั้งคนเราจะเข้าใจใคร ไม่ต้องรีบไปตัดสินเขาจากคำพูดแรก แต่ให้ดูจากพฤติกรรมที่เขาทำซ้ำๆ เพราะนิสัยไม่เคยซ่อนอยู่ได้นาน คนที่พูดจาดีต่อหน้า แต่ชอบเอาเปรียบคนอื่นข้างหลัง เราก็ควรระวังใจ ไม่ใช่เพื่อจะไปเกลียดเขา แต่เพื่อรู้เท่าทัน จิตวิทยาที่สำคัญคือ การฟังให้มาก พูดให้น้อย สังเกตท่าที สีหน้า จังหวะการตอบ คนที่มีจิตใจดี มักมีความสม่ำเสมอ ไม่หวือหวา แต่จริงใจ ส่วนคนที่ซ่อนอะไรไว้ มักหลุดออกมาในยามเผลอ การเรียนรู้คนอื่น ไม่ใช่เพื่อจับผิด แต่เพื่อวางใจให้ถูกที่ ปล่อยใจให้พอดี และรักษาตัวเราให้ไม่ไปตกเป็นเหยื่อของความไม่จริงใจ เพราะคนบางคนมาในชีวิตเราเพื่อให้บทเรียน ไม่ใช่ให้ความรัก จำไว้นะ ให้เวลากับการดูคน แล้วเราจะเห็นมากกว่าที่เขาแสดง